แล้วไม่ขัดให้ได้มาขัดเองไหม
อย่านะอย่านะไม่ได้นะ
อ้าว
อะไรเนี่ยขี้หมาเหรอ <laughs> นี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์ของเรานะครับผมสายยกไม่ใช่สายเหินตามที่พี่เอ๋วจะว่านะที่เป็นสายยกนะครับ
สายเหินนะคะทุกคนไม่ใช่สายยก
เหินไหน เพราะบ้านที่ดีนะครับผม ดูพี่เป็นตัวอย่างไว้นะครับ โอ้ยเบี้ยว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 
If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับพี่เดย์ Wheelie Thailand วันนี้มาพร้อมกับเจ๊แอ๋วนะครับแต่ตอนนี้มาอยู่ที่ก๊อกน้ำนู่นนะ ก็คือวันนี้พี่เดย์จะมาล้างรถ คันใหม่ของเรานะครับคันใหม่ที่ตั้งแต่ซื้อมาเรายังไม่ได้ล้างเลยดูนะดูสภาพนะครับผม โอ้โห เนี่ยฮะดู ก็คือเมื่อวานมันเพิ่งโดนฝนมาโดนน้ำโดนฝนมานะครับก็ ถือว่าเป็นการล้างครั้งแรกนะครับผมล้างครั้งแรกของเจ้า Civic เลย อ่ะนี่คนล้างรถของเรานะครับ เพราะอะไรเพราะว่ารถเราเป็นคนซื้อแล้วนะครับผมเขาไม่ได้ออกเงินเขาต้องออกแรงนะครับนะ เขาถึงพูดนะครับว่ารถคันเป็นล้านไม่ล้างก็จบนะครับใช่ไหม รถจะสวยแค่ไหนรถจะแพงแค่ไหนนะครับแต่ถ้าไม่ล้างโดนฝุ่นโดนโคลนก็ นะเนี่ยสภาพ ไม่ได้นะครับดูนะไม่ได้เลยนะดูสภาพโอ้โห แต่ดีนะครับเรามี Pretty Girl ส่วนตัวนะผมเอาไว้ล้างรถนะครับนะ ก็ วันนี้เราก็จะช่วยนิดหน่อยช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยรดน้ำแล้วกันนะ โอเคแต่ตอนนี้ฉีดน้ำให้แบบให้โคลนมัน
มันไม่ออก
ละลายก่อน
แต่มันไม่ออกอ่ะมันเยอะเกินไปอ่ะ
ก็ขัดอย่างงี้ก็ต้องออกเดี๋ยวใช้น้ำยาขัดมันต้องออกสิไม่ออกได้ไง โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มล้างกันนะครับว่า หลังเดี๋ยวดูภาพอะภาพก่อนเนี่ยก่อนล้างแล้วก็หลังล้างดูว่าจะต่างกันแค่ไหนนะครับผม นี่คือขี่เดียวเลยได้มาขี่เดียวตอนนี้ไปจะ1,000 กิโลแล้วขี่เดียวไม่เคยล้างล้างครั้งแรกของเจ้า Civic FK เรานะครับผมโอเคครับ แล้วเดี๋ยวเอาน้ำยามาด้วยนะ
ค่ะสั่งเอง
เห็นไหม แต่เดี๋ยวก่อนที่พี่จะไปช่วยเขาล้างนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอฝาก นี่นะครับผมตอนนี้ น้องแอลก็เริ่มลงน้ำยานี่น้ำยาล้างรถหรือว่าน้ำยาสไลด์วะนะฮะ
สไลด์
เนี่ยครับผมเวลาเราถูข้างนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องรีบเขาเรียกว่าอะไรนี่ไงน้ำ รดน้ำกันก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษทีโทษทีโทษที <laughs> เพราะมันต้องรีบรดน้ำก่อนนะไม่งั้นแบบมันจะเป็นคราบนะครับคราบติดเห็นไหม เนี่ย นี่เนี่ยนะข้างหน้าเห็นไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวก่อนเซ
ดำๆเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่จะแบบ จะรดน้ำไปประมาณนั้น เดี๋ยวให้ตัวถูด้านนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เราเริ่มไปด้านโน้นอ่ะ
เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
ไม่เอาเดี๋ยวพี่จะจัดการนี่
ไม่จะขัดไงจะ
ไหน
ดู
นี่ไง นี่นะผมส่งแม่บ้านที่ดี ล้างถ้วยล้างจานไม่พอนะล้างรถด้วยนะครับ
ทำทุกอย่างนะคะ
ทุกอย่าง ไอ้สิพี่เอาเงินตัวออกตังไงเอ้ย
อะไร อะไร
พี่เอาเงินตัวออกแรงไง
อะไรของมึงเนี่ย เบลอเหรอ
เรอว่ารักแถบ
เบลอว่ารักแท้อะ
นี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์ของเรานะครับผมสายยกไม่ใช่สายเหินตามที่พี่เอ๋วจะว่านะพี่เป็นสายยกนะครับ
สายเหินนะคะทุกคนไม่ใช่สายยกนะ
เหินไหน เหินที่ไหน
เห็นสาวเป็นไม่ได้เป็นสาวไม่ได
วันนี้ บอกมันคนเรามันทำสองอาทิตย์ไม่ได้พี่จัดการให้เองเห็นไหม
้
เนี่ยเราไม่ยื่นเกะกะ
โอ้ยอย่านะอย่านะ
นี่เนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้ถูกไหมเนี่ย
ค่ะรอสักครู่นะคะ
ดีมากอย่าเถียง เพราะบ้านที่ดีนะครับผม ดูพี่เป็นตัวอย่างไว้นะครับนะ กล้าใจกล้า ใจกล้าหน้าด้านกล้าใช้เมีย ก็ไม่เดี๋ยวถ้าไม่ฉีดเดี๋ยว มันจะแห้งมันเป็นคราบเข้าใจไหม
เออรู้แล้วก็ไปฉีดที่อื่นก่อนได้ไหมล่ะ
ก็มันไม่มีที่ฉีดแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวจะไม่ขัดให้ได้มาขัดเองไหม
อย่านะอย่านะไม่ได้นะ
อ้าว
อะไรเนี่ยขี้หมาเหรอ ผมคือเราเตรียมพร้อมสงกรานต์นะครับนะ เราต้องแบบ ฝึกไว้ก่อนนะครับผม สงกรานต์เขาไม่ให้เล่นนะครับพี่เนี่ยแบบเซ็งมากเลย ลุงข้างบ้านไม่ให้เล่น <laughs> รู้จักไหม
ไม่รู้จักไม่อยากรู้จักด้วย
รู้จักแล้วโอเค <laughs> โอเคนะครับผมเปลี่ยนเรื่องไปนะครับไม่อยากจะพ่วงเท่าไหร่ โอ้โหข้างหลังเห็นไหมตรึมเลยอ่ะ
ใช่มันยังขัดไม่ออก
ข้างหลังนี่เขาเรียกว่าเอาไป มันเป็นส่วนสำคัญเวลามีรถวิ่งตามน้องเข้าใจไหมข้างหลังต้องกริปตูดรถเนี่ยเข้าใจไหม
ตูดรถเนี่ยเหรอ
ตูดรถเนี่ยมันต้องกริป
อะไรเอาไว้ตักผ้าเหรอ
ฮะ
เนี่ยเอาไว้ตักผ้าอย่างเงี้ยเหรอ
เสียของหมดอีน้องนี่ยังไงนะฮะ สปอยเลอร์รู้จักไหมสปอยเลอร์
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยถ้ามันไม่โดนน้ำมันจะแห้ง
โอ้ยรู้แล้วเนี่ยแต่กูโดนน้ำเนี่ยกูจะไม่สบายเนี่ย
นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้พี่ฉีดด้านนี้ให้แล้วนะ เดี๋ยวมาถูด้านนี้ด้วย ตรงนั้นทิ้งไว้เดี๋ยวพี่จะไปกลับไปฉีดแล้วไม่งั้น
ตรงนี้ให้หน่อย
พยายามไม่ถึงอ่ะ เอามาถูด้านนี้ก่อน เนี่ยมันดำๆเยอะแยะเลยเนี่ย โหด่วนๆโหด่วนๆ ซ้อมไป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 ก่อน
ใช้อย่างกับลูกเมียน้อยนะ
โอเคครับน้องๆเดี๋ยวถ้ามันเรียกเราปุ๊บเนี่ยพี่จะไม่เดินไปแล้วจะยิงน้ำจากด้านนี้ข้ามมาโดนหัวมันเลยนะ ลองดูกัน ฮะ เสร็จแล้วเหรออ๋อ โอ้ย ก็ขี้เกียจเดินไงก็แบบ มันถูกไหมอ่ะมันโดนไหมอ่ะ ไม่ใช่โดนตรงที่เปื้อนไหมล่ะ
ไม่โดน
อ๋อไม่โดนเหรออ๋อพอดีพอดีพอดีแหม อ้าว ก็มายืนเกะกะทำไมเล่า พี่จะยิงบานนี้เมื่อกี้ แต่แบบมันมือมันบีบ เบี้ยวไปนิดนึง เบี้ยวไปนิดเดียวไง แน่ๆอีหน่อยสิตรงนั้นน่ะอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งเอาตรงนี้ก่อนเนี่ยบานแรกเนี่ยเห็นไหม เออ
อย่าฉีดนะ
ไม่พี่จะฉีดบานสองเห็นไหมเนี่ยมันก็ไม่โดนเห็นไหมไม่ได้โดนซะหน่อย โอ้ยเบี้ยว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 
แกล้งกูละ
ป่ะมันเบี้ยวไง
เบี้ยวไงเนี่ย
มันยิงเบี้ยวไม่มันยิงเบี้ยว สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดี ปีใหม่ครับผมมาดิมาดิ ก็มันก็วนอยู่ที่เดิมนะ มันบ้าเปล่า ฮะ ฮะ สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทยนะครับผมเป็นไงบ้าง ฮะถึงกับ อ้าวแล้วใครจะเช็ดรถให้กูวะเนี่ย เฮ้ยเอ๋วกลับมาก่อน ฮะ ไม่ฉีดแล้วไม่ฉีดแล้วไม่ใช่หน่อย โอ้ไม่น่าเลยครับผมแต่ก็ได้ความสะใจนะครับนะก็ ที่เหลือเราก็ล้างรถของเราเองต่อไปนะครับผมก็ เจ๊แอ๋วเปียกแล้วก็ คือสงกรานต์ปีนี้เขาไม่ให้เล่นไงเข้าใจไหม เขาไม่ให้เล่นแล้วพี่ทำไงอ่ะพี่ก็ไม่มีใครให้สาดน้ำนะครับผมก็สาดเมียตัวเองนะครับง่ายดีนะครับ อ่ะก็ถือว่า ไม่มีใครล้างรถให้ พี่เดย์ก็ต้องล้างเองเหมือนเดิมนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเห็นเจ๊แอ๋วเปียกแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสงสัยคราวหน้าคงจะไม่ให้ล้างให้อีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดย์ จ้างสาวล้างแทนก็ได้นะผมถ้ามันไม่มาเราจะจ้างสาวล้างแทนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลำลากันไปก่อนกับพี่เดย์ Wheelie Thailand นะครับเจอกันใหม่ อ๋อเปล่าพูดเล่นเฉยๆเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ